สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้อุ๋งอิ๋งพาเลาะพี่น้องพี่น้องเบิ่งปลาซิวปลาสร้อยอุ๋งอิ๋งได้มามื้อนี้อุ๋งอิ๋งสิหมกหม้อเนาะพี่น้องเนาะนี่เลยจ้าหมกใส่ผักนี่นะคะ นี่ผักกะแยง ผักหอม แล้วก็ผักอีตูนะคะแล้วก็อันนี้คือผักชีอีสานเนาะนี่เด้อพี่น้องอุ๋งอิ๋งจะพาเฮ็ดกันเลยปะไปเบิ่งจ้า อ่าพี่น้องนี่เลยใส่ปลาลงไป นี่นะคะปลาพุ่นน่ะปลาอุ๋งอิ๋งอ่าเสร็จแล้ว ใส่เครื่องลงไปพี่น้องนี่เด้อเครื่องตำแล้วนะจ๊ะ ใส่ลงไปอันนี้ยังบ่ทันได้ค้างไฟเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ ยังบ่ทันได้ค้างไฟ เฮาจะปรุงไปก่อนแล้วจังเอาไปค้างไฟเนาะพี่น้องเนาะนี่ ใส่ ใบบักกูดเพิ่มความหอมจักหน่อยนี่เลยเสียงลูกค้าแน่เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องแม่ครัวหัดใหม่นะคะนี่แล้วก็ใส่หอมลงไปวันนี้เราจะปรุงเลยเด้อพี่น้องเราจะปรุงรสได้จ้ะ ยิงใส่น้ำปลาลงไปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราใส่ไปจักหน่อยแล้วนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยผงนัวนะจ๊ะผงนัวใส่หน่อยแซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไป ปลาแดก ยิงจะใส่ปลาร้าลงไป ใส่ลงไปเลยจ้า ให้เติมน้ำลงไปจักหน่อย นะคะ พี่น้องไฟข่อยสิมอดแล้วไฟสิมอดแล้วเอาข้างหม้อเลยจ้านี่เลย นี่ เป็นไงพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ นี่จ้ะ อ่าใส่น้ำลงไปจักหน่อยลงยิงจะปิดฝาไว้ด้วยพี่น้องจะหาหน้าที่แล้วอุ๋งอิ๋งจะเอาผักมาใส่เนาะพี่น้องเนาะนี่ปิดไปก่อนนะคะให้น้ำมันเดือดเดือดเนาะพี่น้องเนาะ ว้าวเดี๋ยวใส่ผักลงไปนะคะทุกคนใส่ผักลงไป นี่ผักอุ๋งอิ๋งนี่นี่เลย ผักกระแยงนี่ผักหอมใส่ลงไปเลยจ้ะผักอีตูใส่ลงไปนี่นะคะ ใส่ลงไปเลยพี่น้อง โอ้เต็มหม้อเลยจ้า เป็นได้พี่น้องน่ากินบ่อุ้งอิงจะบ่คนเด้อเดี๋ยวสักพักค่อยคนนะคะ มีไข่ด้วยทุกคน ทุกคนมีไข่ด้วยนี่ มีไข่พร้อมพุ่นน่ะมีไข่ด้วยนี่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นี่จ้าโอ้โหทุกคนมีไข่ด้วยเดี๋ยวค่อยดูนะคะนี่ปาด ไข่ล้วนๆว้าวพี่น้องดูดิมีไข่ด้วย ไข่ล้วนๆเลยทุกคนไข่ทุกตัวเลยจ้าเป็นตะกินบอ นี่มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องจ้าสุกแล้วสุกแล้วไข่เต็มเลยอ้าวตักใส่จาน ตักใส่จานอื้อหือดูไข่ดีทุกคนดูความไข่ อู้ความไข่ ปาหนุนเร็วๆมากินแล้วนี่ ทุกคนร้อนๆเลยโอ้โห นี่ไข่ไข่ไข่ ไข่ทุกคนไข่ดูไข่เต็มท้องปะไปกินด้วยกันจ้า ปรุงหม้อกันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้องหญิงผ้ารอจ้ะมื้อนี้ผ้ามากินนี่เลยค่ะ หมกปลาซิวปลาสร้อยนะคะไข่ไข่พี่น้องยิงได้ข้าวเหนียวมื้อนี้ นี่จ้ะข้าวเหนียว ถือมานะคะมาเข้ามาชิมเบิ่ง เฮ็ดเองกินเองเด้มาสิแซ่บบ่นี่ชิมเบิ่งก่อน เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง อันดับแรกเราต้องจำน้ำ อืม ฝีมืออยู่ ไข่จ้ะไข่เต็มท้องเลย อืมพี่น้องอันดับแรกกินไข่ก่อน นี่จ้ะ ว้าวอืมกินไข่ก่อนอันดับแรก แซ่บพี่น้อง มาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกัน ผัก ผักกะแยง คำใหญ่ๆโตๆเลย อืม แซ่บ อืม สองตัวก็อิ่มแล้วพี่น้อง ตัวบักใหญ่ อืม มีแต่ตัวไข่ๆ คนเฮ็ดต้องได้กินไข่ อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง อุ๋งอิ๋งบ่ได้กินหลายปีแล้วนะคะอืม มาเลยพี่น้อง ยำอิง อร่อยมาก เมนูเนี่ยอุ๋งอิ๋งได้จากแม่ครัวหัวร้อนนะคะไล่จิตภักดี แซ่บแซ่บต้องให้เครดิตเพิ่นนะคะเฮ็ดน้ำเพิ่นเด้ ใบมะกรูด อืม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเด้อ อุ๋งอิ๋งพาเลาะนะจ๊ะไปแล้วพี่น้อง ไปให้กินของให้มันแซ่บๆนัวๆมาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกัน อืม บ๊ายบาย